ยินดีกับแฟนๆเลเวอร์คูเซ่นนะครับ แล้วก็แฟนๆของโค้ชสุดหล่อนะครับซาบี้อลองโซด้วยนะครับ ผมนี่เป็นแฟนเขาเลยตั้งแต่อยู่ลิเวอร์พูลนะครับ ต้องบอกเลยครับฤดูกาลนี้จบ 2 แชมป์นะครับเลเวอร์แม่งสุดยอด เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับ เพื่อนๆต้องยินดีกับทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับเดฟเบโพคานะครับ นางก็ได้แชมป์นะครับ โอ้โห สุดยอดก็เป็น 2 แชมป์แล้วฤดูกาลนี้นะครับ double แชมป์แต่ว่าเกือบได้ 3 แชมป์นะ ไปแพ้อาตาลันตานัดชิงยูโรป้านะครับ ไม่งั้น 3 แชมป์แม่งหล่อจัดเลยนะครับ แต่ว่า2แชมป์เนี่ยแม่งก็โคตรหล่อแล้วนะครับไปดูสถิติกันหน่อยนะครับ ขอเดี๋ยวข้อมูลจาก Soccer Suck แล้วกันนะครับ Soccer Suck เขารวมไว้ให้นะครับ ก็นี่เดฟเบโพคารอบชิงนะครับบาเยิร์นเจอกับไกเซอร์นะครับ แล้วก็บาเยิร์นชนะ 1-0 ได้ประตูจากชาก้านะครับชาก้าสุดยอดแล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่ 2 ของสโมสรนะครับ อันนี้คือบอลถ้วยนะครับเดเบโพคาใช่ไหมเดี๋ยวใช่ปะใช่สิแชมป์เดเบโพคา สุดยอดไปดูรูปกันหน่อยนี่รูปบรรยากาศไปดูในเพจดีกว่ารูปเขานะครับ นี่ ลอนโซ่ ลิเวอร์พูลบอกไม่ยอมมาคุมลิเวอร์พูลครับ อยากอยู่ กับทีมอีกสักหนึ่งฤดูกาลนะครับ นี่อันนี้คนยิงชาก้านะครับ ซาก้าที่เคยโดนกองเชียร์อาร์เซนอลด่านะครับ แต่ว่า ตอนนี้ไม่ด่าแล้วนะครับรักรักนะครับ นี่ได้แชมป์นะครับ สมัย2เดเบโพคา แล้วก็ ถ้าเป็นแชมป์ลีก เดี๋ยวหารูปแชมป์ลีกก่อน เพจของเขาเลย แชมป์ลีกถาดบุนเดสจะเป็นถาดเว้ยนะครับ ถาดกลมๆ ถาดบุนเดสอยู่ไหน ถาดบุนเดส นี่ครับ อันนี้แพ้อตาลันตา 0-3 อ่ะ แพ้ 3-0 อ่ะนะครับ เละเลย นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะนี่ถาดบุนเดส นี่ถาดบุนเดสอันน่า รอรอรอนะครับ ส่วนสถิติของบุนเดสเนี่ย โหดจัดทุกคน โหดจัด นี่มาดูกัน อันนี้คือจบไปแล้วนะ บุนเดสเนี่ย เลเวอร์เพื่อนๆสังเกตนะครับ 90 แต้ม อันดับ 2 ไม่ใช่บาเยิร์นแล้ว เป็นสตุตการ์ด 73 ห่างกันเท่าไหร่ โอ้โห 70 80 90 10 กว่าแต้มนะครับ บาเยิร์นอยู่นี่นะที่ 3 นะครับ แล้วก็มาดูลูกได้ซูมนิดหนึ่งอาจจะมองไม่เห็น ลูกได้ 89 89 นะ ส่วนบาเยิร์น 94 ยิงเยอะมาก เคนนี่ขยันยิงมากนะครับ แต่มาดูลูกเสียครับ 24 บาเยิร์นนะ 45 บาเยิร์นยิงเยอะเสียเยอะนะครับ แต่ว่า เลเวอร์เนี่ยยิงเยอะแต่ไม่เยอะมากเท่าบาเยิร์นแต่เกมรับ ดีกว่าครึ่งครึ่งเลยครับ20 30 40 20 ลูกอ่ะโอ้โห20 กว่าลูกอ่ะ ดีกว่ามากๆนะครับ โอ้โหโคตรเถื่อนนะครับยอมรับเลยปีนี้เลเวอร์แต่ว่าปีหน้าเนี่ยเป็นงานหนักของเลเวอร์ที่จะป้องกันแชมป์นะครับมันน้อยทีมที่มันจะทำได้นะครับแต่ ฤดูกาลนี้ก็เทพนิยายแล้วนะครับสู้วัน มาดูดาวซันโวกันหน่อยดาวซันโวสถิติ เคนซัดไป36อ่ะคนเดียว ในแถบของคนยิงเนี่ย5อันดับแรกไม่มีของเลเวอร์เลยทุกคนเห็นปะ โอ้36กับ28มันยิงเยอะไปไหนวะ แต่แอสซิสต์ครับจะมี ของเลเวอร์อยู่2คนนะครับเห็นไหมอเล็กซ์กิมาโดกับ เวียตเนี่ย13กับ11ก็แสดงว่าเป็นทีมที่สมดุลทีมเวิร์กดีมากๆนะครับ คนจ่ายให้คนยิงเนี่ยเฉลี่ยยิงกันค่อนข้างเยอะแบบเนี้ยทีมก็จะเป็นระบบมากขึ้นนะครับ ไม่เหมือนกับบาเยิร์นคนแอสซิสต์เนี่ยมีซาเน่11ลูกใช่ไหมแต่เคนนี่ล่อไป36ลูกโอ้โห สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับ bundesliga ก็ยินดีด้วยกับ ทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับคว้าแชมป์สมัยที่เท่าไหร่ สมัยที่1ครับทุกคน <laughs> สมัยที่1สมัยที่1ในเลเวอร์นี่สมัยที่1สมัยแรกครับถ้าเป็นบุนเดสนะ และบาเยิร์นเท่าไหร่32นะครับดอร์ทมุนด์อันดับ2กับ กัตบัตอันดับ2เนี่ย5ครั้ง5ครั้ง เบเมน4ครั้งฮาบุ3ครั้งสตุตการ์ด3ครั้งก็เอาไปคนเดียวเลย32ครั้ง บาเยิร์นนะครับอะไรจะได้เยอะขนาดนั้นนะครับไม่เป็นไรมีแชมป์อื่นๆบ้างนอกจากบาเยิร์นก็ดีเหมือนกันนะครับมันจะผูกขาดเกินไปนะครับอ่ะ ตามนี้ครับก็เดี๋ยวฝาก พิกัดนะครับเสื้อบอลแล้วกันนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงมาก็เดี๋ยวผมแปะ ad โฆษณาให้ตรงนี้นะครับ เสื้อฟุตบอลเดี๋ยวมีอะไรบ้างมีพวกพรีเมียร์ลีกว่ะทุกคนมีพวกแมนยู นะครับ บาเยิร์นมาแล้วนะบาเยิร์นชุดใหม่นี่ บาเยิร์นชุดใหม่มาแล้วครับ 2024-25 ใครเป็นแฟนบาเยิร์นจัดได้นะครับอันนี้ของแท้นะมันจะอยู่ใน Adidas Shop Adidas จะมีบาเยิร์นนะครับมีมาดริดนี่มีมาดริดด้วย มาดริดมายังชุดใหม่ ใช่ไหมเนี่ยยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังไม่เห็นยังเป็น 2023 อยู่ นะครับ มีมาดริดอาร์เซนอลด้วยอันนี้อาร์เซนอล ชุดใหม่มาแล้วนะครับแล้วก็มียูเวนตุส ยูเวนตุสชุดใหม่มายังชุดใหม่ยังไม่มานะครับยังไม่มานะครับแล้วก็มีช็อปของลิเวอร์พูลจะเป็นซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ชุดใหม่เดี๋ยวผมแปะให้หมดอ่ะก็มาดูได้นะครับแล้วก็ซิตี้ก็จะเป็นพูม่านะครับพูม่ามีซิตี้นะครับ ตามนี้ทุกคนลิงก์ก็แปะไว้ให้แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์สมัครสมาชิกติดตามด้วยนะครับโอเคยินดีกับอลองโซด้วยอีกทีอลองโซ โค้ชสุดหล่อนะครับ